สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้คณะของเรานะครับกำลังพาทุกท่านมาชมที่วัดจระเข้นะครับ ที่อยู่ฝั่งเมืองเมียวดี วัดจระเข้นี้ดูประติมากรรมการก่อสร้างนะครับ โดยรอบๆนะครับจะมีเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ เจดีย์องค์ใหญ่แล้วก็มีกุฏิเป็นกุฏิแล้วก็มีพระอยู่ในภายในนะมีพระอยู่ภายใน ของโดยรอบนะโดยรอบเลย มีพระภายใน ครับ ในกุฏิที่เป็น กระจกโดยรอบนะครับ สวยงามมากนะครับในซุ้มของแต่ละ ช่องแต่ละช่องกระจก นั่นก็มีคณะทัวร์นะครับมองเห็นไกลๆนั้นคณะทัวร์กำลังเดินชมอยู่ แต่ละช่องของมีเป็นพุทธประวัติอยู่ภายใน นะครับ สำหรับการก่อสร้างนะครับก็วิจิตรพิสดารโดยเฉพาะลายข้างบนนี้จะเป็นลายเครื่องเงิน บนหลังคานะครับเป็นเครื่องเงิน เป็นสีขาวๆหลายๆชั้น แล้วพอก็ บนหลังคานี่มีรูปประดิษฐ์รูปวาดภายในนะครับ ขึ้นไปสูงแล้วก็มีรูปเครื่องเงินแกะสลัก ไปจนถึงยอดของ เจดีย์ยอดของวัดนะครับยอดจั่วของวัด ดังนั้นก็จะมีรูปเสาธง เสาธงนี่ไม่ใช่เป็นเสาธงหงส์นะเป็นเสาธงรูปเสือสิงห์นะครับ เสาธงรูปเสือรูปสิงห์ มีผู้ชำนาญการนะพอดีไม่ได้นัดหมายกันไว้ก่อนผู้ชำนาญการที่จะ